โน้ตได้หรือยังครับ โน้ตได้หรือยัง อีกเฮนึงครับ อีกเฮนึงครับ เฮ้ เรียบร้อยครับ
ขออนุญาตนะคะ ตอนนี้พิธีการรับของยุติแล้วนะคะ แต่ว่าเรื่องการฝึกยังไม่ยุตินะคะ ขออนุญาตหัวหน้าทีมนะคะ AR ตอน 12:30 น. นะคะ ย้ำนะคะ หัวหน้าทีมนะคะ แต่ละสถานีขออนุญาต AR 12:30 น.ณ ห้อง ITC นะคะสำหรับท่านใดที่มีปลอกแขนของกองบัญชาการกองทัพไทยนะคะเรียนเชิญเอามาที่ด้านหน้านะคะปลอกแขนของกองบัญชาการกองทัพ
นะครับภายในปีนี้ เราก็จะมีมิตรประเทศจะเข้ามาจอยกับเราผมคาดว่าก็ต้องบอกทางสรสยังอาจจะใช้พื้นที่นี้นะครับเพราะว่าค่อนข้างเหมาะสม ครับสุดท้ายก็ เดินทางปลอดภัยทุกท่านครับแล้วก็มีสิ่งอันใดผิดพลาด ในนามของกองทัพ ผมขออนุญาตขอโทษไว้ในโอกาสนี้ขอบคุณทุกท่านครับ
ในลำดับถัดไปนะคะเรียนเชิญทุกท่านถ่ายรูปร่วมกันนะคะกับหลังขออนุญาตกับหลังหันค่ะ ยังอยู่ในแถวนะคะขออนุญาตกับหลังหันยังอยู่ในแถว
ทัพขอขอบคุณผู้ที่ร่วมการฝึกในครั้งนี้ผู้แทนจาก สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานคร กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชลบุรี เทศบาลเขื่อนอุดมศักดิ์มูลนิธิร่วมกตัญญู มูลนิธิปอเต็กตึงศูนย์ตอบโต้ภัยพิบัติราชบุรี ทีมสุนัขค้นหาและกู้ภัยหน่วยฝึกอากาศยานศูนย์ตอบโต้ภัยพิบัติ
เรียนเชิญบริษัทไทยไวริ่งซิสเต็มค่ะและบริษัทแอโร่เทคโนโลยีอินดัสทรีค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะเราก็ได้รับการความอนุเคราะห์นะคะจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้นำเรื่องเครือข่ายระบบสื่อสารมาสถาปนานะคะทำให้เราได้สามารถติดต่อสื่อสารทดสอบระบบบัญชาการได้อย่าง ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านในแถวเลยนะคะ ในลำดับถัดไปค่ะสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครค่ะเรียนเชิญค่ะหวังว่าจะได้รับความร่วมมือจากทุกท่านเป็นอย่างดีเหมือนเช่นเคยนะคะ ในลำดับถัดไปนะคะศูนย์ตอบโต้ภัยพิบัติราชบุรีค่ะ เรียนเชิญทุกท่านในแถวเลยนะคะ ขอเรียนเชิญผู้เข้ารับการฝึก รับประกาศนียบัตรและของที่ระลึกดังนี้ค่ะ
ให้แก่ผู้แทนหน่วยงานที่เข้าร่วมการฝึกในครั้งนี้ และกล่าวขอบคุณพร้อมถ่ายภาพร่วมกับผู้เข้าร่วมการฝึกต่อไป ขออนุญาตเรียนเชิญครับ การต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ทีมเมิร์ดโรงพยาบาลสิริกิติ์โรงพยาบาลอาภากร สำนักการแพทย์กรมยุทโธการทหาร จังหวัดชลบุรี เทศบาลเขตอุดมศักดิ์ มูลนิธิร่วมกตัญญู มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง ศูนย์ตอบโต้ภัยพิบัติราชบุรีไทย ตามแผนป้องกันและตามแผนบรรเทาสาธารณภัยกองทัพไทยพุทธศักราช 2565 การเตรียมความพร้อมของกองทัพในการสนับสนุน กองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ การดำเนินการฝึกซ้อมทำความเข้าใจร่วมกันระหว่างหน่วยงานในการจัดการสาธารณภัยระดับ 2 ถึงระดับ 3 รวมทั้งเตรียมความพร้อม รองรับภัยพิบัติที่มีความรุนแรงเพิ่มขึ้นได้อย่างสอดคล้องกับทุกภาคส่วน โดยในการฝึกครั้งนี้ เรียน พลตรีชยพนัสวิริรัตน์รองเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารประธานในพิธี การฝึกบรรเทาสาธารณภัยร่วมประจำปีพุทธศักราช 2568 จัดขึ้นโดยกรมกิจการพลเรือนทหาร ระหว่างวันที่ 16 ถึง 18 กรกฎาคม
วรกุล ผู้อำนวยการกองบรรเทาสาธารณภัย สำนักปฏิบัติการกิจการพลเรือน กรมกิจการพลเรือนทหาร กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการฝึกบรรเทาสาธารณภัยร่วมประจำปี 2568